สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอโครงงานเรื่องชอล์กจากเปลือกไข่ค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงษ์ โพธิ์ชัยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรอนงค์ สุอังวาค่ะ
และตัวดิฉันเองนะคะ นางสาวสุภาลักษณ์หมั่นหินลาดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำชอล์กจากเปลือกไข่เลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนผสมของชอล์กจากเปลือกไข่ค่ะ ขั้นตอนแรกให้เรานำเปลือกไข่มาล้างให้สะอาดก่อนค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำไปพักไว้ค่ะ เอาเปลือกไข่ที่ตากแห้งแล้วนำมาขยำค่ะ จากนั้นก็ให้เราตั้งไฟให้กระทะร้อนนะคะ แล้วนำเปลือกไข่ที่ขยำเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาคั่วให้พอเกรียมๆส่งกลิ่นหอมค่ะ ให้นำเปลือกไข่ไปตำในครกให้ละเอียดค่ะ นำดินสอพองไปละลายน้ำนะคะ แล้วนำเปลือกไข่ลงไปผสมกับดินสอพองค่ะ ขยำให้เข้ากันค่ะ เติมปูนปลาสเตอร์เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วได้ที่ค่ะ พอส่วนผสมเข้าที่แล้วให้นำชอล์กจากเปลือกไข่มาปั้นเป็นรูปร่างอะไรก็ได้ตามใจชอบ พอปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรานำชอล์กจากเปลือกไข่ไปตากแดดให้แห้ง นี่ก็คือชอล์กจากเปลือกไข่ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทดลองเลยค่ะ นี่ค่ะนำชอล์กจากเปลือกไข่นะคะ มาขีดตามเสาบ้านค่ะที่มีมดนะคะ เดี๋ยวรอสังเกตดูนะคะ ว่ามันจะไล่มดได้จริงไหมค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลการทดลองเลยนะคะ ชอล์กจากเปลือกไข่ที่เราทำนะคะ สามารถไล่มดได้จริงค่ะ ซึ่งก็เป็นไปตามสมมติฐานที่เราตั้งไว้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ